สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarisa Channel นะครับ Sarisa Channel ก็เป็นช่องน้องใหม่ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับ การพยากรณ์ดวงดาวและก็โหราศาสตร์ไทยนะครับสำหรับทุกลัคนาราศีเลย แล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อการที่ดาวพระพฤหัสยกย้ายนะครับจากราศีมีนมาสู่ราศี เมษนั่นเอง เราจะมาพูดถึง ประวัติแล้วก็ความเป็นมาของดาวพฤหัสบดีก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะตัดคลิป ในช่วงนี้เพื่อไปใส่ในทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็ท่าน สามารถดูการพยากรณ์ของแต่ละราศีได้ใน คลิปด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็คลิปในช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ จะมีสัญลักษณ์เลขห้าไทยนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยผูกดวงชะตาหรือว่า ลองกดหาลัคนาใน Google อย่างเงี้ยแล้วเจอเลขห้าในแผ่นดวงนะครับ ก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าเลขห้าเนี่ยหมายถึงดาวพระพฤหัสนั่นเอง สำหรับปรัชญาดาวนะครับ โหรหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ตำราเก่าๆเนี่ยเขาบอกว่าดูปัญญาบริสุทธิ์ให้ดูพฤหัส นั่นหมายถึงว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของสติปัญญา แล้วก็ครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเทพประจำดวงดาวนะครับ ในคติอินเดียเนี่ยดาวพฤหัสนะครับเกิดจากการที่พระอิศวรเนี่ยนำเอาฤาษีทั้งสิบเก้าตนนะครับ มาห่อผ้าแล้วพรมด้วยน้ำอมฤตนะครับ จนเกิดกลายเป็นดาวพระพฤหัสนั่นเองนะครับ ส่วนชาวกรีกโรมันเนี่ยเขาจะเชื่อว่า เทพประจำดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็คือเทพซีอุสหรือว่าเทพจูปิเตอร์นะครับซึ่งเทพซีอุสเนี่ยก็จะเป็นผู้ปกครองแห่งหุบเขาโอลิมปัสนะครับเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า ทางคติอินเดียแล้วก็กรีกโรมันเนี่ย จะมีลักษณะของเทพประจำดาวพฤหัสที่แตกต่างกันนะครับ จึงทำให้ดาวพระพฤหัสเนี่ยมีสองความหมายด้วยกันก็คืออย่างอินเดียเนี่ยเขาก็จะมองว่าดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของความรู้ที่หลากหลายเป็นนักปราชญ์ชั้นสูงนะครับเพราะว่าการนำเอาฤาษีทั้งสิบเก้าตนที่มีความรู้ความสามารถศาสตร์ทั้งสิบเก้าด้านเนี่ยมารวมกันก็จะทำให้ดาวพฤหัส มีความโดดเด่นเรื่องความรู้ความสามารถนั่นเองนะครับ ส่วนทางกรีกโรมันเนี่ย ตัวแทนของ ดาวพฤหัสก็คือเทพซีอุสหรือจูปิเตอร์นะครับเทพซีอุสหรือจูปิเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ก็เลยสรุปรวมได้ว่า ดาวพฤหัสจะมีความหมายคือสติปัญญาดีมีความสามารถความรู้เป็นเลิศครูบาอาจารย์แล้วก็หมายถึงความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ต่อมานะครับสีประจำดาวพฤหัสเนี่ย ก็คือสีเหลืองนะครับส่วนอัญมณีก็คือบุษราคัมนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย หากใครฟังดวงในช่องผมแล้วนะครับอยากจะเสริมพลังดาวพฤหัสก็ควรจะสวมเสื้อผ้าสีเหลืองหรือว่าหาอัญมณีที่เป็นบุษราคัมมาสวมใส่นะครับ สำหรับธาตุประจำ ดาวพฤหัสก็คือธาตุไฟนะครับแต่ตำราเก่าๆเนี่ยเขาก็จะจัดว่า ดาวพฤหัสคือธาตุดินนะครับแต่สำหรับตำราโหราศาสตร์ แบบใหม่ของผมเนี่ยจะมองว่าคือธาตุไฟ ส่วนเพศก็คือเพศชาย ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเพศชายเนี่ย เกี่ยวกับซ้ายและขวามือยังไงเนี่ยลองติดตามในโพสต์ในเพจผมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพศชายเนี่ยหมายถึงด้านขวา ในการที่คุณจะหาสีเหลืองอัญมณีสีเหลืองเครื่องประดับสีเหลืองมาสวมใส่เนี่ย ก็ควรจะหามาใส่ทางด้านขวามือนะครับก็จะช่วยเสริมพลังดาวพฤหัสให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ต่อมานะครับ ความหมายแฝงของดาวพฤหัสยังหมายถึงความยุติธรรม คุณธรรมได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในตำราที่ผมเรียนอยู่เนี่ย ก็จะให้ความหมายของดาวพฤหัสในเชิงนี้มากกว่านะครับ แล้วผมก็มองว่าเป็น ความหมายที่ค่อนข้าง ตรงเลยทีเดียวนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าประเทศไทยนะครับ มีลัคนาราศีเมษเป็นลัคนาราศีประจำประเทศนะครับ แล้วก็ ดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาจะยกย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษในวันที่สิบเก้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองเราก็จะเห็นว่า มีการเปิดโปงมีการ พูดถึงความยุติธรรม เกิดขึ้นนะครับจากการที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงเรื่องนู้นเรื่องนี้ นั่นเองผมก็เลยมองว่า เออ ความหมายนี้ก็ค่อนข้างเข้าท่าเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับ ดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไป เรื่องต่อไปของดาวพฤหัสนะครับ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสก่อนนะครับก็คือว่า เอ่อย้อนไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนนะครับผมเนี่ยประสบปัญหากับชีวิตหนักมากนะครับ แล้วก็ได้เป็นการเช็คดวง หลายๆศาสตร์หลายๆแขนงเลยนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นประสบปัญหามากจริงๆ แล้วก็จนไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่เขา ดูดวงด้านโหราศาสตร์ไทยแบบใหม่ เขาก็แนะนำให้ผมนะครับว่า เดี๋ยวชีวิตคุณเนี่ยจะเจอปัญหา แค่ช่วงนี้แล้วช่วงเวลาไหนมันจะดีขึ้นนะครับผมก็ได้ไปลองทำตามนั้นแล้วก็สุดท้ายแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ตรงตามที่อาจารย์ท่านกล่าวมาเป๊ะๆๆเลยนะครับแล้วพอผมชอบแล้วก็ศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยเช็คว่าเอ๊ะณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยประมาณย้อนไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย ดาวอะไรนะที่ส่งผลให้ชีวิตผมแย่นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือ ดาวเสาร์ ซึ่งทำให้ชีวิตผมแย่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยดาวเสาร์เข้าเรือนเกิดผมพอดี แต่ว่าพอผมมองย้อนกลับไปเนี่ยอ้าวดาวเสาร์มัน ย้ายออกจากลัคนาราศีเกิดของผมอะ ได้สัก สามสี่ เดือนแล้วนะครับซึ่งผมก็มองว่าเอ๊ะ แล้วทำไมผมยังไม่ดีล่ะขึ้นช่วงนั้นล่ะผมก็เลยมองไปที่ดวงดาวอื่นๆณตอนนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเจอดาวพระพฤหัสเนี่ยแหละครับเขาเดินแย่เขาเดินถอยหลังนั่นเอง จึงทำให้ชีวิต ตอนนั้นของผมเนี่ยย่ำแย่ แล้วดาวพฤหัสเนี่ยการเดินถอยหลังเนี่ยหมายถึงประไร้อำนาจไร้พลังคุ้มครองเรานะครับ แล้วเขายังเดินไปอยู่ในจุด ภพเรือนที่แย่สำหรับผมอีกตอนนั้นผมเลย ชีวิตเลยหนักมากๆนะครับ จนกระทั่ง ดาวเนี่ยย้าย เดินหน้าจึงทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นนะครับซึ่งก็ตรงกับเวลาที่อาจารย์ได้ผมทำนายไว้แล้วก็ตรง ตามที่ ชีวิตผมดีขึ้นนั่นเอง นั่นก็หมายความว่า ดาวพระพฤหัสเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากกับทุกดวงชะตาชีวิตนั่นเองนะครับ ต่อมาในครั้งนี้เนี่ยในตำราทางโหราศาสตร์เนี่ยเขายังจัดให้ดาวพฤหัสยกย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษเนี่ย คือตำแหน่งราชาโชคครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ สิบสอง ปีนะครับถึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยเขามีระยะเวลาเดินทางประมาณหนึ่งปีนิดๆนะครับ ก็จะใช้เวลา สิบสอง ปี กว่าจะมาถึง ภพนี้เรือนนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งราชาโชคสักเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่า ในตำราเนี่ยมันยังมีข้อขัดแย้งอยู่นะครับเพราะว่า อย่างเลขสามเนี่ย เขา มองว่าเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ในตำราทุกตำราเนี่ยก็ยังบอกว่าถ้าเลขสามดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย ยังหมายถึง เป็นตำแหน่งประอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประนี่หมายถึงอะไรประหมายถึงความอับโชคความอ่อนกำลัง หมายถึงว่า มีความหมายทั้งราชาโชคและอ่อนกำลังอยู่ใน ช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างขัดแย้งกันนะไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลาประมาณ ต้นปีจนถึงกลางมีนาที่ผ่านมานะครับดาวสามก็ได้ตำแหน่ง ราชาโชคตรงนี้เหมือนกันก็คือดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคตรงนี้เหมือนกันแต่กลับกลายเป็นว่า ผมก็ไม่ได้รู้สึกดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับกลับรู้สึกแย่มากกว่าด้วยซ้ำ ที่ดาวอังคารตรงนี้นะครับเพราะว่าดาวอังคารก็ เป็นดาวประจำ ตัว ของลัคนาราศีเกิดผมด้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็จะมีดาวพระพฤหัสเนี่ย เป็นดาวประจำเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับ ปุตตะหมายถึงอะไร ปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวารนะครับ บุตรก็คือลูกลูกของเราลูกที่เรา รับเลี้ยงหรือว่าเป็นลูกของเราแท้ๆนะครับ ที่อยู่ในการดูแลนะครับ รวมถึงบริวารก็หมายถึงลูกน้องผู้ที่ มีฐานะต่ำกว่าเราที่อยู่ในการคุ้มครองของเรานะครับ แล้วก็ยังหมายถึง สัตว์เลี้ยงหมายถึงน้อนๆของเรานั่นเอง ต่อมานะครับ ครั้งนี้ดาวพฤหัส เขาได้ยกย้ายจากราศีมีน มาสู่ราศีเมษในภพสุภะครับ ภพสุภะเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับสุภะก็หมายถึง ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะครับ แล้วก็การเดินทางไกลการเดินทางไปต่างประเทศเที่ยวต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ พอเรามีความสุขแล้วเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็หมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง สำหรับการที่ ดาวภพเรือนปุตตะนะครับ มาอยู่ในยังสุภะเนี่ย อันดับแรกเนี่ยคุณก็จะมีความสุขกับ บุตรของคุณนะ บุตรลูกน้องของคุณนะครับเขาก็จะให้การส่งเสริมคุณได้เป็นอย่างดีเลยในปีนี้ แล้วก็หมายถึงสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยเออ หลายท่านเนี่ยถ้าใครที่อยู่ตัวคนเดียวไม่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำงานฟรีแลนซ์ไม่มีลูกน้องนะครับทำงานเองเดี่ยวๆเนี่ยผมก็มองว่า เออปีนี้คุณมีโอกาสที่จะมองหาน้องๆน้อนๆเนี่ยนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณนะครับแล้วก็เออทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เช่นกัน แล้วปีนี้คุณก็จะมีความสุขมากๆนะได้ได้ได้เดินทางบ่อยด้วยนะครับได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าในโลกธรรมเองเนี่ยดาวพฤหัสเขาก็ยังเป็นตัวแทนของ ภพเรือนสุภะได้เหมือนกันนะครับ คุณนี้ ปีนี้คุณก็จะมีความแบบความสุขแบบ มากๆนะ มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เลี้ยงเด็ก เลี้ยงดู เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าปีนี้ธุรกิจของคุณที่เกี่ยวกับพวกเนี้ยก็จะประสบความสำเร็จแบบปังๆมากๆเช่นกันนะครับ ใครมีลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยก็ลูกศิษย์ก็จะนำพาไปสิ่งที่ดีๆนะ ได้เหมือนกัน มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับทั้งครอบครัวนะ ทั้งครอบครัวเลย ถ้าลูกของคุณเนี่ยยังอยู่ในถ้าคุณมีลูกแล้วนะครับยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนอยู่เนี่ย ลูกของคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเรียนสูง หรือถ้า ลูกคุณอยู่ในในทำงานนะครับก็จะ ประสบความสำเร็จในด้านการงานเหมือนกัน ดวงคุณเนี่ย ส่งเสริมลูกเนาะในช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมองว่าถ้าใคร อยู่ในช่วงวัยทำงานแล้วก็ เป็นตำแหน่งในที่แบบเป็นหัวหน้าคนแล้วนะครับหรือว่ามีลูกทีมมีเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีลูกอยู่ในวัยเรียนการศึกษาเงี้ย ควรจะปล่อยให้ปล่อยอิสระให้กับ ลูก ลูกน้อง ให้ของคุณได้ทำนะครับเพราะว่าคุณอย่าไปกดดันเขานะครับเพราะว่าปีนี้ ลูกน้องคุณนะครับ กับบุตร ลูกของคุณเนี่ยจะช่วยส่งเสริมชีวิตคุณอย่างมากทำให้คุณมีความสุขนะครับถ้าคุณแบบเอาแต่จู้จี้เขา เนี่ยมันทำให้ไอเดียของเขาไม่ได้ก่อเกิดนะครับมันก็จะไม่ได้แบบ ดวงเนี่ยกระแสดวงดาวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ได้ support คุณนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยนะ ก็คือปล่อยให้ลูกน้องเขาทำนะอย่าไปกดดันแล้วก็อย่าเอาความคิดเราเป็น ใหญ่นะครับเพราะว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยยังเป็นตัวแทนของ สิงโตอะไรประมาณอย่างเงี้ยสิงโตเขาก็มีอีโก้สูงอยู่แล้วนะครับมีอีโก้สูงอยู่แล้ว มีทิฏฐิสูงมั่นใจสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีดาวที่เป็น ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีสิงห์อีกอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบ บ้าอำนาจนะครับ ใครฟังไม่ได้อะต้องถือตัวเองเป็นใหญ่นะครับ ก็เลยมองว่าปีนี้ คุณน่ะไปพักผ่อนนะครับคุณน่ะ ปล่อยให้ลูกน้องคุณทำงาน แล้วก็ ให้ผู้ร่วมงานของคุณทำงานนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวซะเนี่ยคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็อย่าไปคิดมากนะ ปีนี้เป็นปีที่คุณสบายมีความสุขปล่อยให้ลูกน้องทำงานแล้วลูกน้องเนี่ยจะส่งเสริมให้คุณ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ปล่อยให้เขาทำงานในแบบที่แบบว่าโห ทำไมเจ้านายหรือรุ่นพี่เนี่ยแบบว่า ไม่ดูแลเลยเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับปล่อยให้ทำงานคือให้เขาตัดสินใจกระจายงานให้เขาทำบ้างให้เขามีความสำคัญอะไรอย่างนี้นะครับ เออแล้วก็ น้องๆน้องๆสัตว์เลี้ยงของคุณก็จะ ช่วยนำพาความสุข ให้คุณอย่างดีนะนะปีนี้เนี่ย อืม ถ้าจะเสริมความปัง ให้สุดๆนะครับก็อย่าลืม มองหาเสื้อผ้าสีเหลือง อัญมณีที่เป็นบุษราคัมมาสวมใส่นะครับก็จะช่วยทำให้ ดาวพระพฤหัสของคุณมีกำลังมากๆในปีนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อ๋อเร็วๆนี้ผมจะมี wallpaper โทรศัพท์มือถือเสริมพลังนะครับ ซึ่งได้ทำการวิเคราะห์กับอาจารย์ที่ผม นับถือมาแล้วนะครับว่า wallpaper ชุดนี้แบบนี้รูปแบบนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะช่วยเสริมพลังให้ได้จริงๆนะครับ รูปแบบอื่นผมก็เคยเสนออาจารย์แล้วเนาะ ที่ถึงถึงแม้มันจะมีดีไซน์ที่สวย มากๆ อาจารย์เขาก็แบบปัดตกปัดตกปัดตกเขาก็บอกว่า เออแบบนี้ไม่ได้แต่แบบนี้ได้ ซึ่งท่านมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ผม นำเสนอให้กับทุกท่านเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ คัดสรรและได้รับการ confirm มาแล้วว่านะแล้วนะครับว่ามันสามารถช่วยได้จริงช่วยได้พอสมควรเลย ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอลาลาตัวไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขในชีวิตมากๆนะครับในปีนี้ รวมถึงทั้งครอบครัวบุตรหลานแล้วก็กับน้องๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ